ความเสียใจให้กับสุริฉันคิดว่าพระองค์เสียชีวิตแล้วครับท่านผู้ชมที่เรา
นิ่งๆที่
กราบศพ นรสิงห์
เมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมา รีบเข้ามา พระเอกสอนราม ได้ทำการปลดหนี้ และจากไปอย่างสงบ นอนนิ่งๆดิ มึงทำไร นิ่ง
ชาติหน้า ถ้า มีจริง
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
อธิษฐาน
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย
ที่เกิดมาเป็น คู่กัน
เห็น หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย เห็นหนีหีบ หนีบหนีกันมากมาย
มาแต่งงานกับเรานะใช่ไหม
หีบหายหลายหีบหนีบหนีเอ่ย
สุริฉัน
หีบหนอใครของใคร ไปแล้วนะ ใครเอ้า
สุริฉัน
พี่ทองแน่ๆเลย
ทำไงอ่ะสุริฉันทำไมไม่มาแต่งงาน
ก็ไปแล้วเนี่ยกว่าจะได้ตัวเข้ามาเนี่ยต้องเสียเหงื่อเสียเลือดไปเท่าไหร่ ฮะ
แล้วจะทำยังไงอะไม่นัดแผนกันก่อนเลย
ในแทนที่จะนอนนิ่งๆเฉยๆแล้วเขามาแล้วจะได้อยู่กับเขานานๆ
อ้าว นี่นอนเฉยๆแล้วจะได้แต่งงานยังไงอ่ะ
ไม่อยากนอนเฉยก็ต้องรอตอนเข้าหอนะยังไม่อยากเฉยอะ
ก็บอกว่าตายแล้ว
ใครตด ตดนะ
อืม
ตดปะเนี่ย
โอ้ เล่นลิเกมาจนป่านนี้ไม่เคยพลาด
ไม่เคยพลาดตดเลยเหรอ
เออ
มึงตดปะ
เปล่า
มึงทำอะไร
ฉันหาว
โอ้โหในมึงหาวได้ใกล้เคียงตดมากเลยนะ
ทำได้ไงอ่ะ
เหมือนตดไม่มีเสียงมันจะเหม็นก็ตดมีเสียง โอ้โห
พรสวรรค์นะเนี่ย
พระเจ้าประคุณลุนช่อง ถ้ามึงหาวเนี่ย ไม่ค่อยมีเสียงหรอกแต่มึงหาวมาแห้งๆเนี่ยเหม็นที่ไหน นี่ของพงท่าน แล้วอย่างนี้เขายังไม่รู้ว่าเราตายจริงหรือตายปลอมเราก็แกล้งหลอกผีเขาเลย
แล้ว
หลอกผี
บอกแต่งงานเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เขาจะรู้ว่าเราหลอกเขาเลยจะทำยังไง
เสียงมึงเป็นอะไรอ่ะ
เขาต้อง หลอกผีเขา
ให้หลอกผีเลยเหรอ
ปอบ
หลอกผีอะไร
ปอบผีฟ้าปอบผีฟ้า
หลอกยังไงเราไม่เคยดูเลย
มานี่สิมานี่สิทำไม่เป็น
ทำยังไงเออทำไม่เป็น
ดู อย่างเดียว
เออ
อุ้ยกลัว ไม่กล้ามองกลัว
มันเลิกแล้วมันเลิกทำ เฮ้ย
น่ากลัวเต่าทำเหมือน
มันหิวอะไรเนี่ย
หิวหนวด
ไม่ได้พระเอกจะมาทำแบบนี้ไม่ได้โอ้โหมาแลบลิ้นปิ้นตาอย่างนี้น่าเกลียดตาย
ไม่ได้เหรอถ้างั้นเราเอาผีอื่นไหม
ผีอะไรอ่ะ ผีหายตัว
ผีหาย ผาย
ผีหายตัว แบบมองไม่เห็น
ผี
อะไร
อันนี้ ผี
โอ้โหดูดิตัวใหญ่เลยเนี่ย
อันนี้ผีกุมารทอง
เอก
ผีกุมารทองไหมครับ
หลอกไงอ่ะ
ฮะ
หลอกไง
นี่ไงต้องทำน่ารักน่ารักเสียงกุมารทองด้วย
เออ
เออ
ล่อแน่ล่อแน่ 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 มันต้องมีแลบลิ้นหน่อยนึงอ่ะผีอ่ะ
อันนี้น่าจะได้อยู่ ลองทำดูนะ
ลองดูดิ
ยังใครวะ
น่ากลัวว่ะ
อย่า อย่านะครับ
ของมีครูนะอย่านะ
เรามาเล่นก่อนลิเกนะครับ
มีผีอื่นไหมคะเอาไป
แม่
เปลี่ยนเป็นแร่ล่อก็แร่ล่อ
อะไรแล้วแต่
ล่อแร่ล่อแร่
ตูดไป
ล่อแร่ล่อแร่ เออ กลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัวหรอกไอ้ผีปัญญาอ่อน
อ่ะ ไม่เห็นกลัว
โดนว่าเลย
ไม่เห็นกลัวเลย
นะอย่างนี้เราไม่เราผีเขาแล้วเราเปลี่ยนเป็นคำพูดดีกว่า
พูด
คำพูดเนี่ยเอาเข้าพูดของเราเนี่ยไปเขย่าขวัญวันอาทิตย์ ในโซนประสาทเขา เฮ้ยน่ากลัว เอาคำพูดนะ
เข้าใจคนเดียวนะเนี่ย อ่ะพูดมาเลยแต่พูดตาม
ไม่ใช่เราพูดแบบผีไงไปเขย่าขวัญเขาประสาทเขา
อ๋อใช้คำพูดเอา
จำเป็นจะต้องดึงกับเกงขนาดนั้นเลยเหรอ
เรื่องของกูกางเกงกูก็กางเกงกูนุ่งปะล่ะ สุริฉัน จา
สู้ที่ฉันจ้า
เฮ้ย
อะไร
กูวางทองไม่เอาสิครับ
เอาไม่เอากลัวดองแล้ว
โอ้โหคือผมเหน็ดเหนื่อยกับการงานเหลือเกินเนี่ย
แล้วจะให้พูดยังไง
จูแบบพูดแบบว่า ยานยืดๆเหมือนกับวิญญาณอะไรเงี้ยเข้าใจไหมจ๊ะ ฮัลโหลฮัลโหล เข้าใจไหมจ๊ะ หันไปสิคะ
เขาจะกลัวไหมเนี่ย ร้องสวานเลยอ๋อเข้าใจแล้วได้แล้วได้แล้ว เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ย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 
ผีเจ็บไหมเนี่ย
ผีเจ็บขา
เป็นไง
ผีจับหัว เจ็บจังเลย สุริฉันจา
จะเรียกทำไมเนี่ย
สุริฉัน จ้า
พอแล้ว
กลัวอะไร
โอมนรสิงตา
เอาละครับเสียงหอนมาทางพิฆาตนี่ครับ
นรสิง ตายไปแล้ว
อุนรสิงห์ ตายไปแล้ว
พอ เขามีทำยานให้ ไม่ต้องขยี้เราจะเละหมด โคตรน่ากลัวเลยอะ วิญญาณยัง วิญญาณยัง
พูดสิ ทำอะไรฮะ รู้ได้ไงว่าหมาให้ตรงพิพาท
ยังไม่โลก ไปดิ โอ้โหมึงนี่เอง หาย นี่ต้องเตะชง
เฮ้ย
ไม่โดน
เตะคู่เลย พูดต่อเลยเขากำลังกลัวเลย
กำลังกลัวนะถึงไหนแล้วเนี่ย
หนองแคจ้า
น้องแกก็ ไม่ใช่ครับ
ถึงไหนอะ
เราหมายถึงว่าเราพูด
พูดถึงไหน
อ๋อวิญญาณยังไม่ไปพูดเกิดวิญญาณ
วิญญาณยังไม่ผุดวิญญาณ ยังไม่ ไปเกิดไปผุด
ไม่พูดนะดีแล้ว
ทำไมวะ
เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราเป็นปลาอะไร
พูดถูกปะเนี่ย
ไม่ถูกดิไม่พูดไปเกิด
วิญญาณ ยังไม่ไปผุด ไปเกิด
ไปยังอ่ะ
วิญญาณของนรสิงห์
วิญญาณของ นรสิงห์
ยังวนเวียนอยู่ที่ตู้ ATM
ไปทำอะไรตู้ ATM
ไปกดตังค์500
แล้วจะกดอะไรอีกอะ
เพราะกดอีกหลายๆใบ
รอปลายปีหน้านู่นเลย
โอ้โหเจ๊งเลย ปีละ500โอ้คงจะอยู่ยาว ปีละ500
สุริฉัน
โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
เรียกทำไมนะ
นรสิงห์ตายไปแล้ว แต่ว่า
ตายไปแล้ว
เรายังรักสุริฉันอยู่ ถ้าสุริฉัน อยากให้เราไปผุดไปเกิด สุริฉันต้อง
ทำไมอ่ะ
มาหอมผี
ผี
ของผี
ผี
ต้องมาหอมผ
ผี
ี
ไม่เอาอ่ะ
ไอ้ตะ
ผีตัวเหม็น
ไว้ก่อนนะ ผีเปลี่ยนเป็นจูบผีได้ไหมครับ
หอมผีก็พูดไปแล้ว
เปลี่ยนเป็นจูบผีดีกว่าหอมผีมันยังไงไม่รู้
หอมผีก็หอมผีไม่เป็นไร
เฮ้ย หอมผีไม่ดีหรอกนะ
ทำไม
ไม่เชื่อถามบาสดิบาสหอมผีดีไหม เนี่ยเดี๋ยวหน้าเป็นอย่างเงี้ย หอมมันผี
แพ้ผอมมา
รูปร่างมันหมากัดกับเหี้ย
มันเป็นหมา
ไอ้เหี้ย
เป็นอะไรเนี่ย
เป็นไรเนี่ย
ขนตาขนเตอหลุดมาแล้ว
มันจะลบหน้าผมเนี่ย ขนาดผมน้ำท่วมหน้าผมยังไม่คิดจะลบเลยครับ
ปากยังไม่ทาเลย
ทาแล้วครับแต่ว่ามันลบเองครับ
สุริฉัน
ว่าไง
ต้องมาหอมผี มาจูบผี
จูบเลยเหรอ ไม่เอาอ่ะ ก็บอกว่าผีตัวเหม็นไง
ต้องมาจูบผี
ไม่เอา
ถ้าหากว่าไม่มาจูบ เรานรสิงห์ จะเอาเจ้าไปอยู่ด้วย เราจะบีบคอเจ้า สุริฉัน
จริงเหรอ
1
เดี๋ยวก่อน
2 3 ไป
เฮ้ย โอ้ย สาวต้องมาเดี๋ยวค่อยอายต้องมาเดี๋ยวค่อยอายต้องมาเดี๋ยวค่อยอาย ดาว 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 อยู่เป็นอะไร